แต่ผมก็แยกตัวเองออกจาก SQWEEZ ANIMAL ไม่ได้หรอกเพราะผมก็เป็นคนเริ่มต้นมันทุกอย่าง ชื่อผมก็คิดถ้าถ้ากลับไปที่คำถามว่าเออมันวางเอาไว้ยังไงเนี่ยก็คือทุกคนก็บอกว่าก็วิน Squeeze แหละยังไงก็คงเป็นวิน Squeeze อยู่แล้วทุกคนรู้จักเราแบบนั้นไม่ได้คิดว่ามันเป็น sign ไปสู่อะไรแต่คิดว่ามันเป็นตัวตนของเขาแบบนั้นแต่ว่ามันอาจจะมากขึ้นมากขึ้นถ้ามี mood swing ที่บางทีก็เศร้าบางทีก็เฮฮาเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเออมันมากขึ้นมากขึ้นเหมือนกันแต่ว่าก็มี mood ที่เงียบไม่พูดอะไรเลยบางทีปาร์ตี้สนุกก็สนุก อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเออไอ้ pattern นี้ของเขามันเริ่มชัดขึ้นสำหรับผมผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะนำไปสู่อะไรแรกๆเลยก็จะไปอยู่ใน scene ฮิปฮอป <laughs> ช่วงหนึ่งไปออกทัวร์กับแก๊งฮิปฮอป แล้วอะไรวะคือแต่ละคนเขาก็แบบโยโย่กันแต่ผมใส่กางเกงเลเสื้อยืดเป็นฤาษีมันแบบมันผิดที่ผิดทางไปหมดสิงก็แบบโอ้โหแบบเป็นสไตล์แบบพังร็อกของเขาอะไรเงี้ยแบบมันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีชาว Guitar Mag นะครับผมวิน SQWEEZ ANIMAL ครับ ตอบยากคำถามแรกก็ตอบยากแล้วคือทุกวันนี้เนี่ยผมก็เรียกตัวเองว่าวิน Squeeze อยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็คำว่า SQWEEZ ANIMAL นี่ยังคงใช้อยู่แล้วก็เพลงแสงสว่างนี่ก็จะถูกนำเข้าไปรวมอยู่ในอัลบั้มของ SQWEEZ ANIMAL ด้วยไม่ทราบว่าจะต้องไปขออนุญาตใครหรือเปล่าเพราะว่าเหลืออยู่แค่ขาเดียว <laughs> ตอนนี้ตั้งใจว่าจะเอาเข้ามารวมฮะมันเป็นโปรเจกต์ที่เปิดค้างเอาไว้จากนี้ไปเมื่อปิดโปรเจกต์นี้ไปแล้วอัลบั้มนี้ไปแล้วเนี่ยผลงานต่อๆไปคิดว่าอาจจะเป็น วิน SQWEEZ ANIMAL ครับ ต้องเท้าความไปถึงการทำงานกับวง The Ghost Cat ก็ประกอบไปด้วยพี่ก้อณัฐพลศรีจอมขวัญเท็ดดี้เธียดอร์กัสตันพี่มาชัยมกุฎทองพี่พีทตันสกุลฮะก็เป็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมตัวกันทำวงขึ้นมาทำโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาแล้วก็ปล่อยออกไปแล้วหนึ่ง อี พี แล้วก็เป็นภาคสองของพวกเราเนี่ยก็มีทยอยปล่อยเพลงออกมาเพลงแสงสว่างเนี่ยถูกขึ้นโครงเอาไว้ดนตรีทุกอย่างเนี่ยก็มีท่อนมีอะไรประมาณหนึ่งละแต่โปรเจกต์นี้ก็ถูกเหมือนกับถูกโฮลเอาไว้เพราะว่า เรานัดรวมตัวกันยากมากแต่ละคนก็มีภารกิจแล้วก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปทำของวงแต่ละคนอยู่แล้วด้วยครับเพลงแสงสว่างนี้ก็ไม้สุดท้ายเนี่ยก็ถูกส่งมาที่ผมแหละให้ผมเขียนเนื้อร้องกับทำนองก็หลงรักเพลงนี้ชอบเพลงนี้มาตั้งแต่แรกที่ได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เป็นเพลงที่สวยงามมากยิ่งพอเท็ดดี้เนี่ย เกาเกลา Guitar เข้าไปมี picking มีอะไรผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันสวยงามมากสวยจนถึงขนาดว่าผมคิดว่าเฮ้ยเพลงนี้เป็นเพลงแต่งงานได้ว่ะ เป็นเป็นเพลงที่แบบพอตอนฟังไปปุ๊บผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีความโรแมนติกมีความหวานซึ้งตอนที่เขียนเพลงนี้ก็รู้สึกว่าเออมันมันมันคงจะเป็นเพลงที่ต้องเนื้อมันต้องแบบ ให้ความหวังให้ความสว่างอะไรบางอย่างแต่ว่าสรุปก็คือไม่ได้ทำต่อถูกพักเอาไว้ยาวเลยครับจนกระทั่ง มาเกิดปรากฏการณ์สำคัญของชีวิตของผมก็คือการประกาศจะแต่งงานกับภรรยาตอนนี้เป็นภรรยาแล้วคิดว่ามันควรจะมี theme song ของของการแต่งงานของเราผมก็คิดถึงเพลงนี้ทันทีโดยที่ไม่ต้องเลือกเพลงอะไรเลยผมรู้สึกว่าผมผมขึ้นโครงผมได้นับหนึ่งกับเรื่องนี้ไปแล้วกับเพลงแสงสว่างที่ทำไว้กับ Ghost Cat ก็เลยยกหูหาทางทางวงทางพี่ก้อก่อนว่าพี่ก้อครับผมอยากจะนำเพลงนี้มาเป็นเพลงงานแต่งงานของผมครับพี่จะว่าอะไรไหมเขาก็บอกว่ายินดีมากเลยวินอะไรเงี้ยถือว่าเป็นของขวัญที่ให้กับวินก็แล้วกันนะในการแต่งงานอะไรเงี้ยครับผมว่าโอเคงั้นข้อที่สองงั้นเราช่วยมาทำเพลงนี้ให้จบกันได้ไหมครับพี่เดี๋ยวผมเขียนเนื้อให้จบเลยแล้วก็พวกพี่ๆก็ช่วยมารับผิดชอบ งานของแต่ละคนที่ทำค้างๆไว้ ทั้ง Guitar เท็ดดี้ทั้งเอ่อ arrangement ต่างๆในเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยครับเขาบอกว่ายินดีมากเลยก็เริ่มยกหูหาสมาชิกแต่ละคนแต่ละคนทุกคนก็รู้สึกเหมือนจุดไฟติดเพราะว่าจะเป็นการช่วยน้องด้วยมีความสำคัญกับผมก็ก็เลยทำให้เพลงเพลงนี้มันเกิดขึ้นมาได้อืมฮะเล่ายาวนิดนึงแต่ว่ามันมันมีที่มาแบบนั้น แค่เอา อี พี สองเพลงออกไปครับคิดไว้แค่นั้นจริงๆเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของชื่อนี้แล้วก็ อี พี สองอันนั้นเนี่ยมันเป็นจุดสุดท้ายของวงที่เราตั้งไว้ด้วยซ้ำความหมายก็คือในตอนนั้นเนี่ยสมาชิกวงมีมากกว่าสองแล้วเราก็ร่วมทำกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสมาชิกแต่ละคนค่อยๆทยอยไปทำภารกิจของตัวเองที่สำคัญกว่าเพราะว่าโปรเจกต์นี้ที่ร่วมทำกันเนี่ยมันมันไม่ถึงไหนสักทีอ่ะด้วยด้วยโอกาสด้วย connection ที่เราไม่มีในตอนนั้นอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้เพลงที่เราทำ demo ไว้เนี่ยไม่ได้ถูกปล่อยแล้วก็ไม่ได้เป็นที่หวือหวากับค่ายเพลงที่เราเข้าไปเคาะประตูนำเสนอเขาในตอนนั้นต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นจากสุดท้ายปลายทางของวงวงนั้นเกิดขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของแค่วินและสิงห์และชื่อ SQWEEZ ANIMAL แล้วก็มี อี พี สอง อันนี้เกิดขึ้นเพราะว่าพอเราเหลือแค่สองคนเรามองหน้ากันว่าเอาไงต่อดีวะก็เลยบอกว่างั้นเอา demo ที่เรามีเนี่ยปล่อยออกไปก่อนแล้วกันแล้วดูซิว่าคนเขาว่ายังไงดีก็ดีไม่ดีก็ก็อย่างน้อยก็ยังได้ปล่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยทำมาสองเพลงก่อนจากหลายๆเพลงที่เรามีก็ทำกันให้เสร็จแล้วก็ปั๊มเป็นแผ่นทำปกทำอะไรกันเองแบบว่าเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนสุดๆในตอนนั้นแล้วก็ได้ขายในงานแฟตแล้วก็เราเอาเพลงไปยื่นให้กับคลื่นแฟตด้วยซึ่งก็เป็นเป็นพื้นที่เป็นช่องทางที่เรียกว่ามีพระคุณกับวง SQWEEZ ANIMAL มากๆในตอนนั้นนะครับประมาณนั้นจุดเริ่มต้นคนที่ทยอยออกไปอย่างเงี้ยคือเขาก็เล็งเห็นโอกาสแหละว่าเอ้ยเราไปไปร่วมกับวงที่เขากำลังจะมีผลงานเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็ขอลากันไปโอเคก็ไปกันก่อนเถอะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะผมก็ก็ยึดมั่นกับตรงเนี้ยเพราะว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ผมเป็นผู้ริเริ่มขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยคือผมก็ก็เป็นตัวตั้งตัวตีสิงห์ก็เข้ามาจอยคนอื่นก็เข้ามาจอยมาจอยแล้วก็พยายามจะดันตรงนี้ให้เกิดแต่พอมันทางไปมันไม่ค่อยมีอ่ะหรือไปได้ช้าบางคนเขาก็รอไม่ได้ มือถือก็ไม่ใช่อุปกรณ์ที่เราใช้ฟังเพลงหรือทำอะไรได้มากขนาดนี้ ตอนนั้นเราก็ต้องพกเป็นเอ่อ Discman เป็น minidisc แล้วก็มีหูฟังต้องคอยไปให้คนเขาฟังกันว่า demo ผมเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกแต่ว่ามันก็ยากกว่า แต่ก่อนมันไม่ได้ง่าย มันก่อนที่จะเป็น SQWEEZ ANIMAL เนี่ยผมว่าอีกตัวเบิกทางที่ดีมากๆตรงนั้นก็คือเพลงไม่มีความหมาย ซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยเสียงของวินแล้วก็ชื่อของวิน ก็เป็นที่พูดถึงกันละแล้วแล้วก็ เอ่อเพลงนี้ก็เป็นที่รู้จักในในตามร้านเหล้าหรืองานอะไรต่างๆแล้วเหมือนกัน ก็เลยทำให้ เอ่อการที่ผมนำเสนอตัวเองออกมาในมุม SQWEEZ ANIMAL เนี่ยเป็นอีกด้านหนึ่งที่คนไม่เคยเห็น เหมือนคนก็จะคิดว่ามีภาพลักษณ์ว่าอ๋อวินคงจะเพลงประมาณนี้ไม่มีความหมาย แต่พอเป็นกับ Squeeze เฮ้ยมันมาแนวนี้ไว้มีความเป็น trip hop มีความเป็น bossa ด้วยว่ะแล้วมันมีอะไรอีกวะในในคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพอปล่อยสองเพลงนั้นออกไป ผมคิดว่าคนก็เริ่มเกิดความสงสัยแหละผมผมเดาว่าเขาคงว่าเออมันมีมิติอื่นของวงนี้ และยังมีสิงห์อีกที่แบบว่าน่าจะเป็นผลงานแรกของสิงห์ในในในเมืองไทยผมว่า แต่ว่าไม่ใช่ผลงานแรกของผม มีลาย Guitar มีการดีไซน์ที่ที่แตกต่างในยุคนั้นผมผมคิดว่าก็ทำให้คนเริ่ม เอ๊ะ หรือมีหันมาสนใจว่าว่ามันจะไปยังไงต่อ คือคือผมว่า direction ของเราตอนนั้นมันก็มาใน direction ที่คนเขาไม่ได้มากัน ใช่เราก็ไปแบบเออมี trip hop มี acid jazz มี อาร์ แอนด์ บี มีฟังก์มี soul ปนปนกันอยู่ แล้วก็มีแกนเป็นเพลงป๊อปเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเออมันมันคงเป็น combination ที่มันยังไม่มีใครทำในตอนนั้น คือต้องบอกว่าประตูค่ายเพลงเกือบจะทุกประตูปิดให้พวกผมหมด <laughs> จะไปขายหล่อแทนมันก็ไม่ใช่อย่างที่เราอยากจะทำด้วยไง ตัวช่วยตัวที่ สอง อีกอันหนึ่งก็คือค่ายเพลง Spicy Disc พี่พี่เต้ง พี่ชัยจิราธิวัฒน์แล้วก็พี่โต้งมนเทียนแก้วกำเนิด ที่ ก็เป็นพี่ชายสองคนที่เราเคารพรัก แล้วก็ได้ได้พบเจอกันตาม งานกลางคืน หรือแบบมีงานเลี้ยงอะไรก็ได้คุยกันอย่างเงี้ยครับแกก็ได้ฟังผลงานเรา แล้วก็คนอื่น get ไม่ get ไม่รู้อะแต่ว่าเขาชอบเขาก็เปิดโอกาสตรงนี้ให้จากสองซิงเกิลนั้นก็เลยมีโอกาสได้ทำให้มันเต็มอัลบั้มขึ้น ใช่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพอเริ่มมีพื้นที่ให้เล่นคอนเสิร์ตมากขึ้นตามงานอินดี้งานเอ่องาน Fat Fest งานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นเพลงที่เรามีเลยนะ คนอื่นรู้จักไม่รู้จักไม่รู้แต่เราเล่นเลยอ่ะไม่ได้แบบว่าโปรโมทมันก่อนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นบางเพลงอย่างเพลงเริ่มใหม่อย่างเพลง materialistic อะไรพวกเนี้ยมันถูกเล่นตั้งแต่มันปล่อยออกมาเป็นซิงเกิลอีกอะไรเงี้ยฮะซึ่งก็ท้าทายเพราะว่าผมเองก็มั่นใจกับตัวเองขนาดนั้น ไปร้องเพลงที่คนไม่รู้จักเลย และยังแตกแตกหูอีก มันก็มีแต่เรื่องที่ทำให้เราห่อเหี่ยวนะครับจริงๆแล้วแต่ตอนนั้นด้วยด้วยไฟ วัยรุ่นแล้วความแบบว่าเอออยากอยากจะนำเสนอมันก็มีแรงกว่า ไม่ใช่เลย ผมขี้อาย ผมไม่ชอบพูด ผมอะไรเงี้ยใช่มันมันปล่อยให้เกิด dead air ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องให้ต้องพะวงเยอะเหมือนกันบนเวทีว่าเอ้ยเราจะนำเสนอเรายังไง พูดจาอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับเหมือนกับว่าทำทำสิ่งที่ควรจะต้องทำคิดว่าต้องพูดแบบนี้มั้งมันถึงจะดูดีมันถึงจะแบบเป็นโชว์ที่คนเขาอยากจะได้กันอะไรอย่างเงี้ยเพลงก็ตั้งใจเล่นมาก คือไม่รู้ว่าอะไรคือเพราะไม่รู้ว่าอะไรคือยังไง เพราะเราก็ถนัดอยู่ใน recording ของเรา พอขึ้นมาบนเวที ก็กลายเป็น เออเราบางอย่างเราก็เล่นไม่ได้ปกติผมก็ร้องหลายลายมีลายประสานมีอะไรด้วย สิงห์เองก็มี Guitar หลากหลายมากเลย แล้วแล้วผมเองก็ไม่ได้เล่น Guitar ไฟฟ้า ผมก็เล่น Guitar โปร่ง แต่บางเพลงก็ไม่ได้มี Guitar โปร่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ก็เลยต้องมานั่งหาอีกภาพหนึ่งอีกว่าเวลาเรา perform live เราเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้ใหม่เยอะแยะไปหมดเลย ตอนนั้นพูดก็พูดใหม่ perform ก็ perform ใหม่ recording ก็แบบหนึ่งเล่นไลฟ์ก็แบบหนึ่งโอ้สิงงงแน่นอน เขาก็ยังเหมือนกับบอกกับผมว่า เออเฮ้ยผมถ้าถ้าไม่ได้มาเล่นสดนี่ผมไม่รู้นะผมควรจะต้องเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับมันต้องเลือกแล้วอะพออยู่ตรงนั้น ก็ก็เลยได้สะสมประสบการณ์เยอะครับในช่วงแรก ๆทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเป็นครั้งแรก ๆ หลายอย่างเลย ไม่ได้มีความคาดหวังมากขนาดนั้นมีไหมมีแหละ แล้วก็ดีเกินคาดด้วย เราเชื่อมั่นของเราแหละว่าเอ้ยเพลงเรามาในแนวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา นั่นนั่นก็ชอบแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบในอย่างที่เราทำออกมาแล้วด้วย มีพื้นที่ให้เราเล่นคอนเสิร์ตแล้วมีคนที่ติดตาม อยากจะเสพเราเพิ่ม อยากจะได้ยินจากเราเพิ่มอีกอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นของขวัญอันที่สี่แล้วเนาะมันก็เลยมีหลาย ๆ อย่างที่มันเกินความความคาดหวังไปเยอะได้ รางวัลจากตรงนั้นตรงนี้มันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออเฮ้ยมันมีทางไปต่อแล้วว่ะในแบบที่เราเป็นมีมีพื้นที่มีคนยอมรับในตัวตนของเราแล้ว แรก ๆ เลยประหลาดมากเลยครับ ก็จะไปอยู่ใน scene ฮิปฮอป <laughs> มันไปยังไงก็ยังงง ตอนแรก ๆ เลยเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้เข้า Spicy Disc แต่ว่าเราพยายามจะเข้าค่ายเบเกอรี่วินสิงก็มีทำ demo ทำอะไรกัน พี่สุกี้ก็บอกว่า เออ เฮ้ย ตอนนี้เบเกอรี่มันไม่ใช่ timing ที่เหมาะสมว่ะ อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์ฮิปฮอปอยู่ มีแบบหลากหลายเลยในเมืองไทยเนี่ยมีวงฮิปฮอปที่ที่เขาก็ทำทำกันอยู่ตามพื้นที่ของเขาอ่ะ แล้วก็เออมีอยู่วงหนึ่งที่อยากแนะนำให้รู้จักชื่อวง บี เค วัน เป็นแบบว่าเออหนุ่มไทยเกิดที่เมืองนอกพูดไทยยังไม่ได้เลย เฮ้ยเคมีน่าจะได้กับ you สองคนนะ ไปจับไปร่วมกันทำขึ้นมา ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งไปออกทัวร์กับแก๊งฮิปฮอป แล้วอะไรวะ คือแต่ละคนเขาก็แบบโยโย่กันแต่งตัวก็แบบนั้นพูดก็แบบนั้น แต่ผมใส่กางเกงเลเสื้อยืดเป็นฤาษีมันแบบมันผิดที่ผิดทางไปหมด สิงก็แบบโอ้โหแบบเป็นสไตล์แบบพังร็อกของเขาอะไรเงี้ยแบบมันยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เคยถูกที่ถูกทาง Squeeze Animal เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันก็ประหลาดยืนผมกับสิงก็ต่างกันแล้ว เราไม่ปิดกั้นอยู่แล้ว คือคือผมอยู่ๆก็บางทีก็ไปอยู่ในในที่ที่เขา hang out กันแล้วเขาก็แบบว่าโอ้โหแรปกันสดๆตรงนั้นอะไรผมก็แบบพยายามทำความเข้าใจเราก็เป็นคนเปิดกว้างเนาะอะไรเงี้ยแต่เขวถึงขนาดจะไปแรปไม่เคยพยายามเลย รู้สึกว่าไม่มีความสามารถด้านนั้น แต่เรารู้ว่ามันก็เป็น culture ของแบบว่าคนผิวสี เราก็ชอบความ soul ความร้องเพลงแบบมี inner มี feel อย่างนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็หาจุด connect กันได้ คือจริงๆ reference ของเพลงที่ฟังในยุคนั้นเนี่ยมันก็มันมันเหมือนกับมันเคยถูกทำมาแล้วเหมือนกัน เพลงสไตล์ที่เราทำกันเป็นแบบเป็น psychedelic เป็น soul เป็น trip hop แล้วก็บาง part ก็มีมีแรปมีคนพูดพูดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสีเป็นกลิ่นที่มันเอามาปนกันได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมไม่เคยคิดจะผันตัวเองไปเป็นแรปเปอร์ผมร้องเพลงแน่นอน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือเพลงชุดแรกเนี่ยเราต้องการจะแสดงตัวตนของเรา เราก็จะเลือกไอ้เพลงที่เราคิดว่าเราอยากจะโชว์ของโชว์แนวทางที่เราชอบ แต่ว่ามันก็มีเพลงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยป๊อปเกินอัลบั้มเราก็ไม่เอาไว้ อย่างเพลงจนวันสุดท้ายอย่างเพลงอะไรเงี้ยในช่วงอัลบั้มแรกก็มีแล้วแหละ แต่ไม่ได้เอามาใส่ พอมีอัลบั้มที่สองเนี่ยเราก็คิดไว้แล้วว่าเออเราอาจจะขยับมาเพิ่มความฟังง่ายหรือ อะไรขึ้นนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่โจทย์หรอก คือเราเราก็อยากจะคง keep ความเป็นเราอย่างนั้นอยู่ ความแตกต่างก็คือเราได้ร่วมงานกับศิลปินต่างชาติด้วย ตอนนั้นอย่าง Tahiti Eighty ที่ก็เป็นอีกโอกาสพิเศษ เหมือนกันที่ทำให้เพลงที่เราคิดเอาไว้ในแบบของเราเนี่ยมันมันแตกแขนงออกไปอีกแบบหนึ่งอีก พอเราได้ข่าวว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องเลือกเพลงแล้วว่าผมจะเอาเพลงอะไรทำกับเขาดีวะก็ตอนนั้นก็คิดไว้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็น Better Days เนี่ย sound มันมันอินเตอร์พอที่จะร่วมงานกับฝรั่งแน่อะไรเงี้ยทั้งเมโลดี้ทั้งเอ่อทั้งคอร์ดทั้งอะไรก็แล้วแต่มันมันไปได้ก็ได้เพลงนั้น แล้วทีนี้มันก็เหลืออีกเพลงหนึ่งว่าเฮ้ยมันจะทำสองเพลงอ่ะงั้นอีกเพลงคืออะไรดี ยังไม่มีเพลงอีกเพลงหนึ่งเลยตอนนั้น แต่ผมก็มีเขียนเพลงของผมไว้อันหนึ่งซึ่ง reference ในใจผมตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันมันจะไปทางแอร์วงแอร์วงฝรั่งเศสอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เฮ้ยมัน เออก็ในเมื่อมันก็ฝรั่งเศสฝรั่งเศสอยู่แล้วงั้นจับเพลงแนวนี้ ให้อีกวงที่เป็นวงฝรั่งเศสช่วย produce มันคงจะอาจจะยิ่งถึงก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกเพลงคำบางคำให้เขามันเลยเป็นโอกาสที่ดีแล้วพอเขาทำมาเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นสิ่งใหม่ที่เราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันมันก็เลยทำให้เพลงที่เราคิดว่าเป็นเราอย่างเงี้ยมันกลายเป็นมีเครื่องนุ่งห่มใหม่พาเราไปอีกที่หนึ่งสีมันก็ยิ่งชัดขึ้นแล้วทั้งอัลบั้มนั้นเลยจริงๆก็เป็นฝีมือการ mix และ mastering ของ Tahiti แปดสิบ ก็เลยทำให้อัลบั้มสองเนี่ยมันมันมีความคำนึงถึงผู้ฟังและการ arrange การอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นเพราะมี input จากคนอื่นเข้ามาด้วยอันแรกเนี่ยมันเหมือนกับผมเป็นหลักเลยอะแล้วสิงห์ก็เข้ามาช่วยประกอบให้ผมสุดท้ายคนที่มาตบให้ทุกอย่างจบคือพี่โต้งที่เป็นโปรดิวเซอร์ตอนนั้นแต่พอเป็นอัลบั้มสองปุ๊บเนี่ยผมว่าไอ้ความรับผิดชอบมันมันผมว่าสิงห์ก็โตขึ้นเข้ามาช่วยผมได้เยอะมากขึ้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีไทติเข้ามาอีกมันมันเลยทำให้ความเป็นสิงห์ความอะไรเงี้ยมันมีมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับอืมถ้าผมจำไม่ผิดเวลาใครถามผมตอนนั้นว่าผมคิดไหมว่าผมจะเป็นนักร้องผมก็ไม่เคยคิดนะฮะผมผมไม่ได้แบบมีความฝันว่าผมอยากจะไปออกอัลบั้มหรืออะไรอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยมันจับพลัดจับผลูมาตลอดแล้วมันก็มีทางที่อยู่ๆก็เปิดให้ผมเดินเปิดให้ผมเดินมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เป็นความโชคดีแหละตั้งแต่โดนชวนเข้าวงแล้วก็โดนชวนเข้าค่ายมีโอกาสได้ปล่อยเพลงมีโอกาสได้เป็นที่ยอมรับของคนฟังของของวงการอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เกินความคาดหวังมาอยู่เรื่อยๆเลยครับทุกวันนี้ก็ยังเกินความคาดหวังเลยที่โอ้โหเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยมันก็หลายปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เราไม่ค่อยมีแบบ deep talk กันมากหรอกครับคือการทำงานก็คือการทำงานเลย แล้วก็ปัญหาส่วนตัวถ้าคุยก็ไม่ได้ลงลึกมากขนาดนั้นแต่ว่าผมก็จะรู้ว่าเขามีมีโลกส่วนตัวมีพื้นที่ของเขาสูงอะซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่ผม จะให้ความเคารพและไม่ไปละลาบละล้วงมากนักเพราะว่าเขาเขาชอบเก็บเอาไว้ข้างในมากกว่าเอาออกมาถ้าเอาออกมาเขาก็จะอึดอัดไม่สบายตัวคือคือเลือกที่จะไม่พูดดีกว่าคือถ้าเราไปพยายามขยันขยอบอกพี่สี่บอกพี่สี่เงี้ยเขาก็เขามันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะธรรมชาติของเขาไม่ใช่อย่างนั้นและความสัมพันธ์ของเราก็ไม่ใช่แบบนั้นด้วยแล้วผมในวันนั้นก็ไม่เหมือนผมในวันนี้ด้วยที่มีความเข้าอกเข้าใจมีทักษะในการจะสื่อสารกับคนอีกคนหนึ่งเท่ากับวันนี้ที่ผมมีอะไรเงี้ยยังมีทัศนคติยังเป็นคนที่คิดไปเองว่าคนนั้นเขาจะคิดแบบนั้นคิดแบบนี้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นฉันทำแบบนี้ดีที่สุดซึ่งก็ยังมันยังไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในตอนนั้นมันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่าวันนั้นผมคิดได้ได้เท่านั้นซึ่งเราจะยังไม่เห็นไอ้ผลลัพธ์ที่จะตามมาจากการที่เราอยู่เฉยๆหรืออะไรแต่ว่า วันนี้เราก็คิดอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราได้เห็น ผลกระทบหรือผลลัพธ์จากสิ่งที่เราเป็นต่อคนอื่นข้างๆเราอะไรอย่างเงี้ยครับอืม ก็ คือผมคิดว่าช่วงหลังๆที่เรา ทัวร์ด้วยกันอะไรด้วยกันผมคิดว่าเขาก็มีโลกส่วนตัวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแหละฮะแล้วก็อาจจะมี ความร่าเริงของเขาก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่แต่ผมก็คิดว่าผมเข้าใจว่าอันนั้นเป็นหน้ายิ้มเป็นหน้ากากที่เขา สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนรอบๆตัวเขารู้สึกดี คือแอบรู้สึกอยู่ข้างในอยู่แล้วว่าข้างใน เขาน่าจะปั่นป่วนหรือมีความอึดอัดอะไรอยู่อยู่เยอะแหละเกิดจากปัญหาจริงๆหรือเกิดจากปัญหาที่เขาคิดขึ้นมาเองเพราะว่าเขาเป็นคนแบบนั้นก็ก็เลยมันมี sign อะไรไหมผมไม่คิดว่าผมไม่ได้คิดว่ามันเป็น sign ไปสู่อะไรแต่คิดว่ามันเป็นตัวตนของเขาแบบนั้นแต่ว่ามันอาจจะมากขึ้นมากขึ้นถ้ามี mood swing ที่บางทีก็เศร้าบางทีก็เฮฮาเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเออมันมากขึ้นมากขึ้นเหมือนกันแต่ว่าก็มี mood ที่เงียบไม่พูดอะไรเลยบางทีปาร์ตี้สนุกก็สนุก อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเออไอ้ pattern นี้ของเขามันเริ่มชัดขึ้นสำหรับผมผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะนำไปสู่อะไรก็กลับไปว่าเราเคารพพื้นที่กันแล้วกันเราจะไม่ถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยอืม ผมก็เลือกที่ยังจะให้มีชื่อนี้อยู่เพราะว่าคนหมู่มากต้องการที่ยังได้ยินชื่อนี้อยู่ผมไม่ได้ถามตัวเองเท่าไหร่หรอกตอนนั้นน่ะ ถามตัวผมเองผมก็คิดว่าถ้าถามจริงๆเลยผมคิดว่าอาจจะไม่ควรใช้ละเพราะว่ามันเป็นสองคนถ้าเราจะเดินคนเดียวก็ก็ปล่อยมันไว้ดีกว่า แล้วเราก็ไปใช้ชื่อชื่อวินเองเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็คิดไปเองว่าแฟนเพลงก็คงยังอยากเห็นชื่อนี้อยู่ใน Line Up Festival หรือในอะไรอย่างเงี้ยเวลามีผลงานอะไรออกมาซึ่งมันก็ยังคงเป็นผลงานที่เราทำงานร่วมกันมาก็ควรจะใช้ชื่อนี้อยู่ดีควรควรจะยังมีตัวตนของของวงวงนี้อยู่ไม่ได้เป็นการวางแผนว่าจะยังไงจะใช้นานเท่าไหร่หรืออะไรยังไงแต่ว่า ผมก็คิดไปเป็นในแต่ละเพลงแต่ละเพลงในแต่ละงานแต่ละงานด้วยคือถ้าใครถามผมผมก็แบบว่าเออก็อยากจะให้ มันมันจัดแจงตัวมันเองนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออผมก็คือผมอย่างเงี้ยถ้าคุณคิดว่าผมไม่ควรใช้ชื่อนี้แล้วก็ก็โอเคนะแต่ผมก็แยกตัวเองออกจาก SQWEEZ ANIMAL ไม่ได้หรอกเพราะผมก็เป็นคนเริ่มต้นมันทุกอย่างชื่อผมก็คิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ผิดขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันถ้าถ้ากลับไปที่คำถามว่าเออมันวางเอาไว้ยังไงเนี่ยก็คือทุกคนก็บอกว่าก็วิน Squeeze แหละยังไงก็คงเป็นวิน Squeeze อยู่แล้วทุกคนรู้จักเราแบบนั้นโครงการ SQWEEZ ANIMAL อัลบั้มเนี่ยมันก็ยังจะให้เป็นอย่างนี้อยู่หลังจากนี้เดี๋ยวว่ากันใหม่คิดแต่ว่าก็คิดว่า จะหลังจากที่ปล่อยเพลงทุกๆเพลงออกไปหมดแล้วพอดีไอ้ระหว่างไอ้งานที่สามนี้มันทำแบบเป็นมาราธอนมากเลยมันเลยไม่ได้แบบหยุดใช้มันสักที <laughs> คือคือไม่ได้ไม่ได้เจตนาให้มันลากยาวอย่างนี้แต่ว่าด้วยด้วยความสามารถด้วย เอ่อจังหวะชีวิตมันก็ก็ประมาณนี้เลยทำให้ไอ้ชุดความคิดนี้ว่าจะต้องให้มันเป็นอดีตไปเลยเนี่ยมันก็ถูก ดีเลย์มาเหมือนกันนะเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเวลาอย่างเงี้ยเราเราเจอคนที่เขาติดตามเราเขาก็ยังคง ไม่ไม่มีใครสักคนเดียวเลยนะครับที่บอกว่า ใช้ทำไมชื่อนี้ควรหยุดใช้ได้แล้วผมไม่เคยได้ยินเลยผมก็เลยคิดว่าผมก็ปล่อยไปแบบนี้ก่อนดีกว่าวิน Squeeze ก็ก็คือเรา Squeeze Animal ก็คือ วินและสิงห์ถ้าเมื่อไหร่มันไม่มีวินและไม่มีสิงห์ชื่อนี้ก็จะไม่ถูกเอามาใช้โดดๆของมันอย่างนั้นก็อาจจะเป็น Squeeze Animal by วินสิริวงศ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนั้นมันอยู่ที่ความคิดผมเหมือนกันตอนนั้นว่า ปกติแล้ว once เราอยู่บนเวทีเนี่ย ผมจะไม่ดึงแสงไม่ดึงความสนใจของคนไว้ที่ผมคนเดียวในยุคที่เรายังมีสองคนอยู่ คือเมื่อเมื่อไหร่ที่ผมเดินออกไปคนดูปุ๊บเนี่ย ผมจะอยู่อย่างนั้นไม่นานผมจะถอยกลับมาแล้วก็ สิงห์ครับหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วสิงห์เองเขาก็มีแสงในตัวเองของเขาอยู่แล้วผมก็ไม่ต้องพยายามหนักหรอกพอเขาหายไปเนี่ยมันทำให้ผมต้องมานั่งคิดใหม่ว่าเออถ้าเรายังคงจะต้องเว้นไอ้พื้นที่ตรงนั้นเอาไว้เนี่ยไม่ไม่รู้เว้นให้อะไรเว้นให้ความว่างเปล่าเว้นให้มือ Guitar ที่มาเล่นแทนสิงห์ซึ่งมันก็ไม่แฟร์ที่จะเอาน้ำหนักนั้นไปทุ่มไว้ที่เขาผมก็เลยช้าๆค่อยๆเข้าใจมันว่าเออมันต้องมาที่เราอะไรเงี้ยเราต้องเป็นคนที่ออกไปยืนแล้วสื่อสารกับคนทั้งหมดแล้วให้ให้เราคนเดียวเนี่ยโฮพื้นที่นี้ให้ได้ถามว่ายากไหมยากแต่ก็คิดว่าวันนี้ ชินละ ไว้อะไรรำลึกถึงกันอยู่เนี่ยมันก็ยาวเหมือนกันนะครับเราก็มีงาน Love You Till I Die เรามีงานอะไรเงี้ยที่แบบว่าพี่ๆน้องๆเข้ามาร่วมกันเล่นคิดถึงเขากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นเราก็เห็นถึงน้ำใจเห็นถึงเจตนาของแต่ละคนว่าเออเขายังอยากจะให้ให้ผมแล้วก็ให้วงวงนี้เดินหน้าต่อแล้วเพลงขอบคุณทุกช่วงเวลานี้มันก็ มันก็เป็นเมสเสจที่ ที่ได้อะในตอนนั้นว่าเออเราก็รู้สึกขอบคุณมากเลยที่ที่เรามีกันอยู่วันนี้ที่เราเดินมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมันถูกต้องหมดละได้พี่เมธีมาเล่นให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นภาพที่ผมรู้สึกว่า เป็นเป็นช่วงที่ ที่เปลี่ยนภาพลักษณ์เหมือนกันว่าผมกลายเป็นเป็นฟรอนต์แมนชัดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเชื่อมั่นในการทำงานเป็นทีมมากขึ้นแต่ว่าแต่ก่อนนี้มันคือทีมคือสองคนแต่ตอนนี้ทีมมันไม่ใช่แค่สองคนทีมมันกลายเป็นมีอายุมีน็อตมีกาลิบมีแบบว่าคนในวงอะครับที่เราเรียกว่า เอส คิว Crew ตอนนั้นก็ก็พยายามจะหาชื่อให้คนที่อยู่ข้างหลังเขาว่าเออมันก็คือ Win Squeeze นะแล้วก็มี เอส คิว Crew ที่คอยให้ความช่วยเหลือตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ความสำคัญอยากจะให้ attention อยากจะให้แสงเนี่ยมองไปทางคนข้างหลังด้วยซึ่งเป็นคนที่มีความหมายกับผมอย่างเงี้ยทำให้เชื่อมั่นว่าผมและ เอส คิว Crew เนี่ยเดินไปด้วยกันได้ โดยที่ทุกคนก็ใจเดียวกันก็คือทำงานอยู่ในธีมของ SQWEEZ ANIMAL แล้วก็มีความคิดที่ระลึกถึงสิงห์อยู่ตลอด ในสิ่งที่เคยทำกันมาไปใน mood and tone ที่เคยทำมา แล้วก็ในแนวทางที่เราเคยตั้งใจไว้ว่าจะทำก็คือทดลองสิ่งใหม่ๆทำให้คุณภาพมันดีในแบบที่เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับโดยอัตโนมัติทุกคนก็จะใช้ความเข้าใจและความทรงจำของตัวเองว่า ถ้าเป็นสิงห์เขาน่าจะเล่นประมาณนี้ แม้กระทั่งแขกรับเชิญที่มาเนี่ยเขาก็จะแบบว่าโอ้ผมต้องพยายามคิดมากเลยว่าสิงห์เขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ไกลๆเนี่ยมันถูกล็อกเอาไว้ถูกวางกรอบไว้แล้วเหมือนกันว่า Guitar มันน่าจะเป็นประมาณไหน ถามว่าจะฉีกออกไปเนี่ย ผมฉีกไม่เป็นนะอันนี้ผมผมก็ผมความเข้าใจผมผมเป็นแบบนี้ ถ้าถ้ามันจะฉีกเนี่ยมันคงต้องเป็นคนอื่นเป็นโปรดิวเซอร์เข้ามาช่วยพาผมออกไปเลยอะ่ะคือตอนนี้คนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยทุกคนเหมือนกับอยู่ในกรอบเหมือนเหมือนกัน หน้าที่หลักอยู่ของมันตอนนี้ก็คือผมก็อยากจะให้ เพลง SQWEEZ ANIMAL ชื่อ SQWEEZ ANIMAL ยังยังเป็นวงยังเป็นเพลงที่ คนยังมีโอกาสได้ฟังกัน คือคนที่ติดตามคนที่ยังชื่นชอบอยู่เนี่ยผมคิดว่าไอ้บทบาทหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยเรายังคงอยู่เราก็เราก็จะทำตรงนั้นต่อ แต่ว่าการพาชื่อวงนี้ให้ทะยานกลับขึ้นมาดังอีกครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่วัตถุประสงค์ เป็นชื่อเรียกเราเป็นอะไรแล้วเราก็มีผลงานของเราไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ เราไม่ได้มีความคาดหวังที่สูงส่งนัก เป็นช่องทางเป็นชื่อให้เราได้ปล่อยผลงานเรา แล้วก็คนที่ติดตามมาก็จะยังได้ฟังเพลงของเราอยู่นะอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ไม่ได้จะหายไปไหน ก็คู่หูดูโอที่ครั้งหนึ่งได้มาร่วมทำ ผลงานให้กับวงการเพลงไทยที่ ที่มีความแตกต่างออกไปนะครับอืมคือผมคิดว่าเอกลักษณ์ในทางดนตรีในทางทักษะการเล่น Guitar ของสิงห์เนี่ยผมว่าเขาก็โดดเด่นอยู่แล้ว คือผมก็อยากจะให้การที่เด็กรุ่นใหม่น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยกลับไปฟังเพลงของเราได้ appreciate ในสิ่งที่พวกเราเคยได้ทำกันไว้อะไรเงี้ยผมว่าก็จะเป็นอีกบรรลุอีกอีก achievement หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าเขาได้กลับไปฟังแล้วเขาชอบกันเนี่ยก็จะเป็นเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ fulfill ความรู้สึกผมมาก ถ้าผลงานของผมยังมีคนพูดถึงยังคงฟังกันต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นสุดยอดโบนัสของผมละที่มันมันเกินคาดผมไปมาก จากเพลงที่เราร้องของเราอยู่คนเดียวเขียนง่ายๆอยู่คนเดียวมันกลายเป็นเพลงที่คนหมู่มากรู้จักและมีความหมายต่อชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ ก็สุดยอดแล้ว แล้วถ้ามันจะไปต่ออีกนานแสนนานก็คงยิ่งดีอะฮะ
ฉันได้พบกับคำตอบ รักคือคำ คำเดียวที่ให้เธอ
เราเชื่อมั่นของเราแหละว่าเอ้ยเพลงเรามาในแนวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานั่นนั่นก็ชอบแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบในอย่างที่เราทำออกมาแล้วด้วยมีพื้นที่ให้เราเล่นคอนเสิร์ตแล้วมีคนที่ติดตาม อยากจะเสพเราเพิ่มอยากจะได้ยินจากเราเพิ่มอีกอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นของขวัญอันที่สี่แล้วเนาะมันก็เลยมีหลายๆอย่างที่มันเกินความความคาดหวังไปเยอะได้ รางวัลจากตรงนั้นตรงนี้มันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมีทางไปต่อแล้วว่ะในแบบที่เราเป็นมีมีพื้นที่มีคนยอมรับในตัวตนของเราแล้ว
ฉันเหมือนความฝันที่ลำบาก จะพูดให้เธอฟังตลอด
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine
ฉันโชคดีที่ฉันได้เจอเธอ